อัปเดตบ้านหลังใหม่เคนหน่อย รายล้อมด้วยธรรมชาติบรรยากาศดีจนอยากไปอยู่ด้วย เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่รักในการทำกิจกรรมแบบสุดๆสำหรับครอบครัววงโพพันธ์ของคุณพ่อเคนธีรเดชและคุณแม่หน่อยบุษกร กับลูกชายทั้งสองคนอย่างน้องคุณและน้องจูน ที่ตอนนี้กำลังโตเป็นหนุ่มแล้วสองหนุ่มสนิทกับพ่อแม่มากยิ่งช่วงนี้จะเห็นพ่อแม่ลูกอยู่บ้านทำกิจกรรมด้วยกันตลอด ซึ่งกิจกรรมที่กำลังฮิตของบ้านนี้ บอกเลยว่าแนวแมนๆโดยมีคุณพ่อเป็นแกนนำอย่างการเล่นเซิร์ฟสเก็ตซึ่งล่าสุดก็ดูเหมือนว่าต่อไปครอบครัววงโพพันธ์ก็น่าจะมีพื้นที่ให้ลูกชายทั้งสองคน ได้วิ่งเล่นและทำกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นแล้ว เพราะเคนหน่อยกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ ที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีน่าอยู่มากๆ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันเขียวขจี แถมยังมีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆด้วย แค่มองภาพยังสัมผัสได้เลยว่าต้องเย็นสบายมากๆแน่ จนมีแต่คนคอมเมนต์เข้ามาถามเพียบว่าบ้านหลังนี้อยู่ที่ไหน เห็นแล้วอยากไปอยู่ด้วยจริงๆ ขอขอบคุณภาพเคนธีรเดช หน่อยบุษกร น้องคุณน้องจุน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ